สวัสดีค่ะ
แก่ละสิ
มื้อนี้พาพี่น้องมาขายข้าวโพด
แก่มาเมื่อวันอาทิตย์นี่
นี่ล่ะเจ้าเก่าเจ้าข้าวโพดแซ่บนี่ล่ะมาเด้อมาเด้อพุ่นนะ
ดีดอกไง
ถุงละ20 บาท20 บาท หวาน
ขุดขนเหนียวพันหวานมันพันหวานของมันเองดอก บ่ได้ใส่อีหยังดอก
น้าตุ๋ยเอาสองถุงสามถุงผุนน้าตุ๋ยสองถุง
โอ้ยไปทุนเราก็กินบ่
เอาถุงนั่นละป้าตึงถุงใหญ่ดี
กินนี่ก็งามนี่แต่ว่างาม
เออเออ
เอาผู้ใดจะเอา เอาแล้วแค่นี้เราเจอ
ใครก็
โอ้ยงาม
งามสุถุงละ ต้มข้าวเดียวได้กินเนาะป้าตึงข้าวเดียว
น้ำลูกมาโอ้ยได้มาบ่บ่ทันได้ลูก น้ำเย็น คืนนี้ก็ซื้อ
เมษา
บ่มีมีแต่
บ่ ฮอดเมษามีบ่ ฮอดเมษายังบ่ข้าวโพดน่ะ
เอ้ยมันสิยังหยังมันสิเบิดมื้ออื่น
ติ เออ
มันจะสงกรานต์
กะสงกรานต์ด้วยเมษา
อ้าว มันสิไว้ไว้ไว้หยัง อันนี้มันสิเบิดไว้ไว้เนี่ยสงกรานต์
เออกะสงกรานต์ค่อยกินไหม
บอกดอก
ค่อยสั่งไหมป้าตึงสงกรานต์น่ะ
หนูก็บ่ได้มีดอก
อืม
ขอบคุณค่ะ
ไป
นี่ก็หยอกมาหาอีกแล้วเนี่ยสงกรานต์น่ะ
เมษากับสงกรานต์ก็เลยบ่รู้น้องก็ได้ โอ้ย ไป
จับดีจับดีจับดีเรียน ข้านดังไฟ
ไป พาน้องสาวมาขายข้าวโพดแซ่บจ้าข้าวโพดข้าวโพด ข้าวโพดแซ่บเด้อจ้า น้องแวงค่ะ เมื่อนี้เป็นสีลมๆเออ
น้ำเต็มตาดีเนาะ น้ำมันหลาย
เมื่อนี้เป็นสีลมๆดีหรือแม่นมันใกล้น้ำเองยังว่าอยู่ในบ้านคือฮ้อนแท้ ข้าวโพดเด้อจ้า ข้าวโพดหวานเด้อ ข้าวโพดหวานถุงละ20 บาท ยาย ยายเบาเอาข้าวโพดต้มบ่ถุงละ20ข้าวโพดแซ่บเจ้าเก่า
โอ้ยเขาผู้ใช้มาละ
หนองคอนไทยเจ้าเก่า
เขาโคตรอันนั้น
จ้าข้าวโพดข้าวเหนียวละ ผู้เขาเคยมาขายละ ผู้ละยาย ผู้ละ
ซื้อซอยเนี่ยโคตรข้าวเหนียวนะ
ข้าวโพดแซ่บเจ้าเก่านั่นแหละ ยายสาว เออก็เอามือบิดเอาวะ น้าตุ๋ยเอาแล้ว แซ่บดัวข้าวโพดหวานเจ้าเก่าดัวเคยมาขาย
เกี้ยก็ไปซื้อเกี้ยก็ไปซื้อให้ด้วยมื้อลุ้นมา
เออ
เอามาให้พวกเจ้าแล้วเกี้ยไป
เตี๋ย
ยายหน่อยพาไปเอา
พ่อใหญ่ทอง พ่อใหญ่ทองบ่เอาข้าวโพดเตี๋ย เอาพ่อใหญ่ ถุงยังไงเหรอ ถุงบักใหญ่เลย อ่ะ ปึ๊บ
ขับแม่ข้าวโพดข้าวเหนียว
จ้า ขอบคุณค่ะไปละ มาเข้ามาในบ้าน ข้าวโพดแซ่บเด้อจ้า <laughs> ข้าวโพดแซ่บข้าวโพดแซ่บ เขาไอ้งุ่นเคยมาอยู่บ้านดอกเนาะ <coughs> ยาย เอาข้าวโพดแซ่บบ่ ข้าวโพดข้าวโพด ข้าวโพดข้าวเหนียวนี่แหละยายของน้องบ้านหนองคอนไทยนี่ล่ะเขาเคยมาขายทุกปี
ซื้อซอยเนี้ย
ถุงละ20 บาทบักย่างใหญ่เลย ก้อย ลูกพี่เจ้าข้าวโพดแซ่บบ่ เพิ่นบ่อยู่ติพ่อใหญ่น้อย ไปมา มาพี่ ยายองุ่นไปใส่เหรอ คุณอ่ะ แซ่บฮะ แจ้นร้านเนี่ย
เอา
ขอบคุณค่ะ
ถูกดีจ้า
จ้า หืม ถุง20ละ
ซื้อซอยเนี่ย หวานจ้วงๆ ผู้ใด
<laughs> มาเรียกเอาน้อง หวานจ้วงจ้วง
บ่ทันได้ต้มติ
เออ ก็ต้มข้าวเดียว
ว่าจะต้มเด้อ
โอ้ย เอาให้แม่ย่านางต้มให้นะน่ะ โอ้ย ไป
มันก็ต้ม คันนี้ต้มอยู่ก็บ่ได้มาขาย มันคือสิ
เออ คันนี้ค้าจะต้มอยู่ เพิ่นก็ย้านบ่ได้เมิด บ่ย้านบ่มีเวลา
ขายบ่เบิด
ค่ะ ศูนย์ สสมช ศูนย์สาธารณะกลางบ้านค่ะ อันนี้คือศาลากลางบ้าน ศาลากลางบ้านหนองแวงนะคะ มีศูนย์สาธารณะ นี่ค่ะ ลาไปพี่ เดี๋ยวมาหาแม่ยายแห่งก่อนค่ะ คลิปนี้จบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ